สวัสดีค่ะ พบกับแม่นุ้ยนะคะ วันนี้แม่นุ้ยจะทำเมนู ห่อหมกปลาช่อนใบยอนะคะ ทุกคนนี่ใบยอเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลย ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัด แกนหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ มีกะทินะคะ หัวกะทิแม่นุ้ยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ อันนี้ใบโหระพานะคะ เอาไว้โรยหน้านี่พริกโรยหน้านะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอย อันนี้พริกแกงนะคะ แล้วก็กระชายโขลกนะคะ ไข่ไก่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เนื้อปลาของเรานะคะ โอเค เราไปทำกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาผัดเครื่องแกงกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ผัดให้เครื่องแกงหอมก่อนนะคะทุกคน แล้วเราค่อยเอาไป ปรุงรสแล้วก็ไปห่อนะคะ จะทำให้ห่อหมก หอมนะคะ ใส่พริกแกงนะคะ แล้วก็กระชายที่เราโขลกไว้นะคะ ผัดรวมกันเลยเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆ ห่อหมกปลาช่อนใบยอนะคะ โอเคพริกแกงของเราหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิเข้าไปนะคะทุกคน อุ้ยหอมมากๆเลย ฉุนฉุน ผัดไฟเบาๆนะคะทุกคน มันโยก คนให้พริกแกงกับกะทินะคะ เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปรุง ด้านนอกกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราเทใส่หม้อกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปรุง ในหม้อกันนะคะ ไม่ได้ทำนานมากเลยนะคะเพื่อนๆ ห่อหมกปลาช่อนใบยอนะคะ โอเค โอเค หลังจากเราเอาเครื่องแกงใส่ในหม้อนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย ใส่หัวกะทิที่เหลือนะคะเพื่อนๆ แม่นุ้ยใช้เป็นหัวเลยนะคะ หอมๆ เข้มข้นเข้มข้นเลยนะคะ ทำกินเองนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ ใช้สัก5 ฟองนะคะทุกคน ทำกินเองง่ายๆนะคะทุกคน โอเค จากนั้นเราก็คนทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ห่อหมกปลาช่อนใบยอนะคะ สูตรนี้รับรองนะคะ อร่อยเด็ดมากๆเลยนะคะ เติมแป้งเข้าไป แป้งข้าวเจ้านะคะทุกคน ใส่แค่พอประมาณนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใช้ที่ตีนะคะ จะสะดวกกว่านะคะ ทุกอย่างจะได้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาบดลงไปด้วยนะคะ ทุกคน จะทำให้ห่อหมกเรานะคะ เข้มข้นนะคะ เนื้อแน่นๆนะคะ เพื่อนๆ ทำกินเองง่ายๆนะคะ เมื่อหลายปีก่อนนะคะแม่นุ้ยเคยทำขายนะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ได้แล้วขายห่อละ20เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ได้แล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่
เดี๋ยวใส่
เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
ซีอิ๊วดีกว่า จะได้ไม่ผิดพลาด
น้ำปลา
เอารสชาติพอดีเป๊ะๆประมาณนี้นะครับ
อันนี้
ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอม ผงปรุงรส
คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มีไม่กี่อย่างนะคะเพื่อนๆทำไม่ยาก ก็แค่คนพริกแกงให้เข้ากันนะคะ
โอเคเรามาใส่น้ำ
โอเคจากนั้นเราจะใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะคะเพื่อนๆปลาช่อนสดๆเลยทุกคน ใส่เข้าไปเลย นี่ ของอร่อยนะคะของอร่อย โอเค คนนะคะให้เนื้อปลาเข้า กับเครื่องแกงของเรานะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะไปห่อเลยนะคะเพื่อนๆ เตรียมห่อแล้วนะคะทุกคนนี่ เตรียมห่อแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ใส่ใบยอลงไปก่อนเลยไม่ต้องหั่นนะคะทุกคนใส่เป็นใบๆเลย ชอบกินใบยอนะคะทุกคน อร่อยอร่อยตรงใบยอนี่แหละ นี่ จากนั้นเราก็ใส่นะคะ ห่อหมกนะคะที่เรา ทำไว้นะคะทุกคน นี่ มันอาจจะดูน้ำจงเหลงนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยดูตอนนึ่งสุกนะคะทุกคน มันจะออกมาสวยงามมาก โอเค จากนั้นก็โรยนะคะ ใบโหระพานะคะ ใบมะกรูด ซอยนะคะละเอียดนะคะแล้วก็แต่งด้วยพริก บัง โอเคสวยงามมากเดี๋ยวเราห่อกันเลยนะคะ ได้ไหม
ได้ จะล้นหรือเปล่า
เตรียมพร้อมอย่างดีนะคะทุกคน <laughs> เตรียมพร้อมอย่างดี ต่อใบตองอย่างดีเลยนะคะ นั่น โอเคมากเลย อุ้ยสวยงามมากทุกคนดู นี่ <laughs> ห่อแรกของเรานะคะ
อุ๊ยแตก แต่ไม่เป็นไร
มันต้องมือเบาๆมือหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราวางที่ซึ้งเลยนะคะทุกคนนี่ห่อแรกเป็นไงคะสวยไหมคะ โอเคมาดูห่อต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่นุ้ยถ่ายให้ดูสัก2ห่อนะคะแล้วเดี๋ยวลุยทำแล้วเดี๋ยวไปนึ่งกันนะคะเพื่อนๆ ใจอยากให้สุกแล้วนะคะเนี่ยทุกคน นี่ ใส่เข้าไปเลย เข้มข้นหอมมากๆเลยนะคะทุกคน กะทิก็ใส่หัวอย่างเดียวเลยนะคะ ข้นแล้วหอมมากเลย สงสัยวันนี้ต้องกินข้าว2ชามแน่ๆ
หาเนื้อปลา
โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราโรยใบโหระพาก่อน ใส่เยอะหน่อยก็ได้หอมๆ ใบมะกรูดซอยนะคะ นี่เพื่อนๆดูดิ น่ากินมากๆเลยอะ แต่งหน้านิดหน่อยนะคะทุกคน คราวนี้เราก็มาห่อนะคะ นี่ พ่อบ้านเป็นคนห่อนะคะ แม่นุ้ยก็ห่อได้นะคะทุกคน เป็น งานที่แม่นุ้ยเคยทำเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ขายห่อหมกนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่ พิษณุโลกนะคะทุกคน สวยมาก อันนี้เส้นใบตองมันโผล่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ห่อที่2นะคะ นี่ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมานึ่งกันเลยนะคะทุกคน นี่ นึ่งทีละ5ห่อก่อนนะคะทุกคน โอเค ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีได้ไหม ประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้หรือยัง คิดว่าได้หรือยัง
อีกสักหน่อยดีกว่า ให้ใบตองมันเปลี่ยน
โอเค ตอนนี้ก็สุกดีแล้วนะคะทุกคนดูจากใบตองนะคะ
ดูก่อนไม่รู้สุกหรือยัง
น่าจะ
เดี๋ยวลองดู
อ่ะ หยิบใส่จาน หยิบใส่จาน ร้อนร้อน โอเค แกะกันเลยดีกว่า
ลองดูนะว่าไม่รู้ได้หรือยัง
แกะเลยแกะเลย
ไม่ได้ทำนานจำไม่ค่อยได้อุ้ยขึ้นดีจัง
โอ้สวยมาก นี่ค่ะทุกคน ห่อหมกปลาช่อนใบยอ หอมมากเลยเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน นี่ น่ากินมาก
ฟูเต็มเลย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย